กัดไม่โดน กัดยังไงวะ โดนกัด อืมโดนโดนแล้ว นี่ นี่ โดนกัดครับ เห็นช็อตกัดหรือเปล่า ต้องใช้เตะแก้คันเรียกนะครับโอ้โหฝนตกครับ ฝนตกชะโดก็กัดดีดี <laughs> เป็นปลาเดี่ยวนะครับ กล้องออกออกจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ <laughs> เนี่ยครับ น้ำมันน้ำมันเริ่มท่วมแล้วนะครับก็ปลามันก็เริ่มเลาะเข้าริมข้างตลิ่งนะครับ เราก็ต้องใช้พวกเตะเสียงเรียกนะครับ ฝนมันตกครับใจเย็นๆเดี๋ยวสักครู่นะครับ เตะแก้คันอีกแล้วครับ กัดสองทีเมื่อกี้โดดกัดทีหนึ่ง ก็ สักครู่นะครับ เข้าเต็มเต็ม ชะโดไซส์ประมาณโลครับโลกว่า ตัวนี้ ซัดเตะแก้คันเข้าไปนะครับ นี่ครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับเตะแก้คันครับหมายมันต้องใช้เรียกนะครับหมายเป็นอย่างเงี้ยน้ำมันท่วมคลองนะครับคลองข้างนอกนะครับแล้วตรงนี้มันเป็นป่าแล้วมันมีที่ว่างอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะตีได้ครับตีลากเรื่อยๆครับเอาเอาเสียงเตะเรียกเอานะครับซัดจนได้ครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับเตะแก้คันเบ็ดทางเดียวครับ สุดยอดมากครับ ฝนกวนเนาะ ฝนกวนก็ปลากัดดีครับถ้าเกิดฝนหยุดเมื่อไหร่ผมว่าโอกาสที่จะกัดอะน่าจะดีกว่านี้ครับปลาป่านะครับ โอเคเตะแก้คัน